เกือบไปฮะเกือบแย่เหมือนกันเอาเดี๋ยวเรามาพูดคุยหลังเกมกันหน่อยกันแล้วกันนะครับโอ้โหเป็นเกมที่ เปิดหัวซีซั่นได้แบบเร้าใจเหลือเกินนะครับแต่ว่าขอร้องเถอะอย่าเร้าใจแบบนี้บ่อยเลยนะครับมีหลายจุดให้ได้ปรับปรุงมีหลายจุดให้ได้พูดถึงแล้วก็มีหลายจุดที่รู้สึกว่าต้องแก้ไขโดยด่วนด้วยนะครับซึ่งผมว่าทุกๆคนที่ได้ดูเกมถ่ายทอดสดก็คงเห็นเหมือนกันนะครับ ตัดเรื่องของสัญญาณกระตุกไปก่อนนะครับเอาเฉพาะรูปเกมก่อน เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องรีบปรับปรุงแก้ไขโดยด่วนเรื่องสัญญาณก็ต้องปรับปรุงแก้ไขด้วยเช่นกันเอาว่ากันตามตรงต่อให้ ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะให้ภาพเรามาเนี่ยแต่ว่าอันไหนมันไม่ดีเราก็ต้องพูดกันตามตรงเรื่องของสัญญาณนะแต่ว่าณตอนนี้เราตัดเรื่องของสัญญาณไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคผมก็ไปช่วยอะไรไม่ได้แต่ว่าผมว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็ รับรู้แล้วแหละว่าปัญหามันคือตรงไหนก็คงพยายามปรับจูนปรับแก้กันอยู่แก้ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวมาว่ากันก็ไป เขาเรียกว่าไป แนะนำความคิดเห็น โดยตรงกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ก็แล้วกันแต่ว่าในเรื่องของรูปเกมเนี่ยเราก็ต้องว่ากันตามตรงว่ามันมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขโดยด่วนมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงเดี๋ยวเรามาว่าไปพร้อมๆกันว่ากันในมุมมองของผมนะส่วนเรื่องของบทสัมภาษณ์ต่างๆนานาของอาร์เนอร์ สล็อตของคนนั้นคนนี้เนี่ยผมว่าในหน้าข่าวหน้าฟีดข่าวก็คงมีให้ได้เสพกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่าถ้าใครเข้ามาฟังก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของผมแล้วก็ใครที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันกับคุยหลังเกมนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเงินเทอร์โบสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถสมัครง่ายอนุมัติไวได้เงินเร็วเปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศรถยนต์รับอายุสูงสุด 25 ปีวงเงินสูงสุด 500,000 บาทใครสนใจทักแชทไปที่ Facebook Fanpage ของเงินเทอร์โบได้เลยหรือว่าสนใจก็สมัครได้เลยที่นี่นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้สมัครได้เลย 24 ชั่วโมงกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอัตราดอกเบี้ย 15-24% ต่อปีเงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ Corkcicle ตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัยแล้วก็ฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวนะครับเก็บความเย็นได้นานสูงสุดใน 25 ชั่วโมงเก็บร้อนได้นานสูงสุดเนี่ย 12 ชั่วโมงนะครับ BPA ฟรีปลอดภัยทุกการใช้งานครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวแปะ add ไลน์ไว้ให้นะครับเพื่อที่จะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลแบบลับๆมีส่วนลดมีโค้ดลดกันได้เลยนะครับมาที่ยาหม่องทาดีบ้างนะครับตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ขอแนะนำขบวนทัพทาดีนะครับมีหลากสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองนะครับพกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีส้มสีม่วงสีทองรวมไปถึงสีเงินนะฮะส่วนตัวผมชอบสีเงินนะเป็น ยูคาลิปตัสนะครับหอมสดชื่นปลอดโปร่งนะครับเหมาะแก่การทำงานในรอบวันนะครับอ่ะแล้วก็ลีโอครับลีโอเชียร์ด้วยกันมันกว่านะครับลีโอรวมกันมันกว่านะครับฝากไว้ด้วยนะลีโอผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับเอาละฮะมาพูดคุยกันกับหลังเกมเรื่องของลิเวอร์พูลกันหน่อยก็แล้วกัน เมื่อคืนก็ออกสตาร์ทด้วยตัวผู้เล่นตามคาดนะไม่ได้มีอะไร ผิดไปจากที่พวกเราคาดการณ์กันเท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอลิสันเบเกอร์แบ็คขวาเชอร์มี่ฟิมปงคู่เซนเตอร์โกนาเต้จับคู่กับฟานไดแบ็คซ้ายก็เป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับวิงแบ็คสองข้างเนี่ยเป็น2นักเตะใหม่ด้านกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ลงตัวจริงเลยถึงแม้สภาพร่างกายจะไม่ฟิต 100% เล่นร่วมกับโดมินิกโซบอสไซแล้วก็ฟอเรนเวียสนะครับในแนวรุกครับทางซ้ายเป็นโคดี้กักโปหน้าเป้าเป็นเอกิเตเก้นะครับแล้วก็ทางขวาเป็นบังโมครับโมซาร่าเริ่มเกมด้วย line up แบบนี้นะครับก็ยืนตามถนัดอยู่แล้วก็เหมือนจะเป็น 4 2 1 3 ประมาณนี้วางเป็น position ประมาณนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันในเกมมันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ ว่ากันแต่ละ ตำแหน่งก่อนก็แล้วกันเริ่มตั้งแต่นักเตะใหม่อย่างอาริซอนเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปมีคอมเมนต์อะไรมากแต่ละลูกที่เขาโดนกับ2ลูกที่โดนเป็นจังหวะโต้กลับแบบแทบจะไม่มีกองหลังคอยช่วยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โทษอาริซอนเบเกอร์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาว่ากันถึงรายละเอียดตรงนั้นในส่วนของรายบุคคลผมมองไปที่นักเตะใหม่อย่างเจเรมี่ฟริมปงก่อนนะครับเมื่อคืนอาจจะยังไม่ใช่เกมที่เป็นศักยภาพแบบ 100% ของเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยเพราะว่า บทสัมภาษณ์ของอาร์ซอนเนี่ยบอกว่าฟริมปงเหมือนจะมีอาการตึงๆกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็เลยไม่อยากเสี่ยงก็เลยเปลี่ยนออกมาก่อนแล้วก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนฟริมปงออกแล้วส่ง วาตารุเอนโดลงมานี่แหละคือจุดที่ทำให้รูปเกมมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยไม่ได้ไปโทษวาตารุเอนโดนะแต่ว่าดูเหมือนว่าตำแหน่งการยืนมันดูอีหลักอีเหลือกันอ่ะพอเอาวาตารุเอนโดมาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วมันเลยเกิดความผิดพลาดขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีเจาะไปที่เจเรมี่ฟริมปงก่อนซึ่งเมื่อคืนผมมองว่าสไตล์ของฟริมปงกับเจ้าของตำแหน่งแบ็คขวาคนเดิมอย่าง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์วิธีการมันต่างกันเทรนต์มักจะเป็นแบ็คขวาที่หุบเข้าในแล้วจะไม่ขึ้นไปถึงสุดเส้นหลังเท่าไหร่โดยเป็นการออกบอลจากแนวลึกซะมากกว่าในขณะที่เจเรมี่ฟริมปงเป็นนักเตะที่ไปจนถึงสุดเส้นแล้วพยายามที่จะตัดเข้าใน สไตล์ของตัวเองซึ่งก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปถึงวิธีการยืนวิธีการเล่นของโมซาร่าด้วยในเมื่อฟริมปงเป็นคนที่จะไปสุดเส้นแทนเป็นคนยืนชิดเส้นแทนเพราะฉะนั้นโมซาร่าต้องขยับเข้ามาด้านในก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนกันบ้างกับการเล่นร่วมกันของทั้งโมซาร่าแล้วก็ฟริมปงเมื่อคืนไม่ได้มีจังหวะที่โดดเด่นหรือว่าไม่ได้มีจังหวะที่เลวร้ายอะไรกับเจเรมี่ฟริมปงผมกับ ชอบเขาในความกระตือรือร้นในการที่จะช่วยเกมรับด้วยซ้ำบางจังหวะอาจจะดีบ้าง พลาดบ้างอันนั้นเป็นเรื่องปกติในเกมของจังหวะฟุตบอลแต่ว่าโดยรวมแล้วผมถือว่าดีกับเกมที่ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามรับลึกๆแบบนี้ผมเชื่อว่านักเตะอย่างเชเรมี่ฟิมปงสามารถช่วยทีมได้ถึงแม้ว่าคืนอาจจะยังไม่ได้เต็มศักยภาพของเขาก็ตามนะครับคู่เซนเตอร์ผมว่า หลายคนน่าจะโจมตีคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างโคนาเต้กับฟานไดเยอะพอสมควรเลยเมื่อคืนแต่ผมกลับมองว่าโอ้โหในจังหวะที่เสียประตูอย่างที่บอกคือมันเป็นจังหวะที่แทบจะไม่มีใคร มาช่วยเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูผิดเพี้ยนไปหมดมันเนื่องมาจากการไปเสียบอลในจังหวะเกมรุก เป็นลูกแรกไปถึงจังหวะลูกที่เสียประตูลูกแรกเลยก็ได้ มันเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นโซบอสไลน์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะผมยังไม่ได้ดูไฮไลท์เพิ่มเติมแต่ดูจากเมื่อคืนเนี่ยคนที่พลาดตรงกลางสนามเป็นโซบอสไลน์ซึ่งเป็นจังหวะที่ทีมกำลังจะเล่นเกมรุกอยู่ซึ่งมัน พอมันเกิดความผิดพลาดในจังหวะที่ทีมเล่นเกมรุกเนี่ยทุกคนมันดันขึ้นไปหมดแล้วแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นหลังจากที่วาตารุเอนโดลงมาสักแป๊บเดียวเหมือนตำแหน่งการยืนมันยังไม่ลงล็อกลงตัวเลยมันยังสับสนกับตำแหน่งอยู่เลยว่าวาตารุเอนโดจะต้องเติมไหมหรือจะต้องยืนติดแนวรับคุมพื้นที่ด้านหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายกลายเป็นเสียบอลจังหวะนั้นแล้ว ก็พลาดกันหมดสุดท้ายโดนโต้กลับมาแล้วก็เป็นทางด้าน เซเมนโยที่ยิงไล่ขึ้นมาเป็น1-2ย้อนไปที่2ประตูแรกก็ ผมสถาปนาเป็นลูกรักผมคนใหม่เลยสำหรับเอกิเตเก้ผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งใน star boy นี่คือหนึ่งใน Anfield boy ที่ถ้าใครดูถ่ายทอดสดอยู่แล้วได้ยินเสียงผู้บรรยายภาษาอังกฤษเนี่ย เขาพูดเลยว่า นี่คือ Anfield boy คนใหม่ครับเพราะว่า ผมว่าเขาเป็นคนที่เราก็ต้องยอมรับตามตรงว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นดาร์วินนูนเยสเนี่ย เรามีความ วิตกกังวลอยู่พอสมควรว่ามันจะได้หรือไม่ได้ติดหรือไม่ติดจับบอลลั่นไหมหรืออะไรต่างๆนานาอันนี้จังหวะแรกมันอาจจะดูลั่นๆหน่อยแต่สุดท้ายก็จบสกอร์ได้แต่ว่าใน part อื่นๆของการเล่นร่วมกันเป็นทีมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเอกิเตเก้ดูจะดีกว่ามีการลงมาเชื่อมบอลมีการลงมาเก็บบอลพักบอลต่อบอลปาดบอลต่อให้เพื่อนซึ่งมันทำให้เกมมันดูลื่นไหลมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ดาร์วินนูนเยส ขาดหายไปกับฟุตบอลสไตล์ของอาร์เนอร์สล็อตเพราะฉะนั้นนี่ผมมองว่านี่คือ star boy คนใหม่ในมุมมองของผมถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆยังคงมุ่งมั่นพัฒนาฝีเท้าต่อไปผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งใน star boy คนใหม่ของพวกเราแน่นอน ประตูที่2เป็นของโคดี้กักโปนะครับเป็นประตูที่ขึ้นนำ 2-0 เกมควรจะชิลแล้วเพราะว่ามันนำ 2-0 เป็นเกมที่ควรจะต้องสบายเพราะเอาตรงๆบอร์นมัธก็แทบจะไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับแนวรับลิเวอร์พูลเลยตอนที่ทีมนำ 2-0 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มมีการเปลี่ยนตัว อันนี้ผมก็คงต้องบอกว่าตำหนิอาร์เนอร์สล็อตนะเพราะว่าการเปลี่ยนตัวมันดูแปลกๆแต่ว่า อาร์เนอร์สล็อตก็อธิบายแล้วว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนแบบนี้เพียงแต่ผมมองว่าวิธีการที่เขาเปลี่ยนเนี่ยผมว่ามัน มันอาจจะไม่เหมาะสมกับวิธีการณตอนนั้นเท่าไหร่ อาจจะติดประมาทไปนิดนึง คิดว่าเกมมันน่าจะง่ายแล้วถึงส่งวาตารุเอนโดลงมา อาจจะด้วยความฟิตของนักเตะหรืออาจจะด้วยของเจอรี่ฟิมปงต้องเจ็บแล้วต้องส่งเอนโดลงมาหลายคนบอกอ้าวทำไมไม่ส่งโจโกเมสซึ่งอาร์เนอ สล็อตให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าโจโกเมสยังไม่ได้พร้อมเล่นในระยะเวลาเท่านั้น ก็เลยต้องส่งวาตารุเอนโดลงมาก่อน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดสุดท้ายก็ยังดีที่พอเริ่ม เห็นว่า บอร์นมัธเริ่มตั้งเกมของตัวเองได้หลังจากที่ พวกเราเปลี่ยนตัวเนี่ยอาร์เนอ สล็อตก็เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็ส่งโจโกเมสลงมาช่วย แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันก็โดนไล่ตีเสมอมาเป็น 2-2 หลังจากนั้นเกมก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ เพราะว่าณตอนนั้นโมเมนตัมแทบจะไปอยู่ฝั่งบอร์นมัธแล้วโชคดีอาร์เนอ สล็อตก็เปลี่ยนลงมาอีกล็อตหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของเฟเดริโก เคียซ่าที่แฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนก็เอาใจช่วยอยากให้เขาลงสนามเหลือเกิน แล้วก็เป็นเขาที่ผมว่าเป็นคนจุดประกายแล้วก็เป็นฮีโร่ของทีมได้เช่นเดียวกับเอกิเตเก้ที่เมื่อคืนทั้งยิงแล้วก็จ่ายนะครับที่เป็น Man of the Match ไปด้วย อาร์เนอ สล็อตก็ให้สัมภาษณ์ชื่นชมครับว่ามันไม่ใช่เวลาที่ง่ายเลยของเฟเดริโก เคียซ่ากับการมาร่วมทีมทั้งสภาพความฟิตไปได้ pre-season โน่นนี่นั่นสุดท้ายเจ้าตัวก็ยิงประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสมากกว่านี้นะ เพราะเมื่อคืนลงมาเนี่ยจำได้เลยก็เหลือไม่ถึง 10 นาทีเหมือนเดิม เวลาของเฟเดริโก เคียซ่ามันน้อยไปนิดนึงครับอาร์เนอ สล็อตลองพิจารณาเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายปิดท้ายด้วยบังโม ก็ยังเป็นนักเตะที่สร้างสถิติต่อไปครับ ทั้งเกม แทบจะหายเหมือนกันช่วงหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะตั้งแต่ท้ายซีซั่นที่แล้วว่าหายไปจากเกมเยอะเลย แล้วก็พอต่อสัญญาปุ๊บ หลังจากนั้นฟอร์มก็เริ่มจะดูแผ่วๆลงมาเหมือนกัน เมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งเกมที่บทบาทของโมซาร่าไม่ได้โดดเด่นเท่าเดิม อาจจะด้วยนักเตะใหม่ที่มาเอกิเตเก้โฟเรียนเวียสหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายเมื่อถึงเวลาที่ต้อง ใช้ทีเด็ดทีขาดโมซาร่าก็ยังคงเป็นที่พึ่งของทีมได้เสมอ บทบาทอาจจะเปลี่ยนไปจำนวนประตูอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิม หรือบอลอาจจะไม่ได้ไปพักที่ซาร่าเยอะเหมือนเดิม แต่ว่าต้องยอมรับว่าเขายังเป็นคนสำคัญของทีมเหมือนเดิม แล้วผมก็ยังมองว่าทีมยังขาดโมซาร่าไม่ได้ ในช่วงที่ African Cup of Nations จะต้องทำการแข่งขันแล้วโมซาร่าต้องย้ายต้องไม่ใช่ต้องย้าย ต้องไปร่วมการแข่งขันด้วยก็เดี๋ยวมาว่ากันอาร์เนอ สล็อตเคยบอกว่าอาจจะเป็นเจเรมี่ฟิมปง ที่มาร่วมทีมอีกที ย้อนไปที่ฟลอเรียนเวียตเมื่อคืนยังคงเป็นเกมที่ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความสามารถเขาอยู่ในขีดระดับแบบไหน เมื่อคืนอาจจะเป็นเกมที่ยากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกที่คือเกมเป็นทางการพรีเมียร์ลีกเกมแรก ซึ่งมันแตกต่างจากเกม pre-season แน่ๆ เพราะฉะนั้นจังหวะการเข้าบอลจังหวะการดึงบอลไว้กับตัวหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันผิดเพี้ยนไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เวลากับพรีเมียร์ลีกอีกนิดนึง นี่คือสมบัติล้ำค่าของพวกเราผมคิดแบบนั้นและผมเชื่อแบบนั้น ให้เวลาปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกกับความเร็วของจังหวะของพรีเมียร์ลีกอีกนิดนึง ผมเชื่อว่านี่คือนักเตะที่จะช่วยทีมได้ เยอะมากๆนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ตกหล่นประเด็นไหนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ส่วนในมุมของผมผมเชื่อว่านี่คือเกมที่ ที่ไม่ได้ perfect 100%แต่ก็สุดท้ายผลลัพธ์ได้คือ 3 แต้ม จุดที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขโดยด่วนนั่นคือวิธีการ ผมมองว่าวิธีการเมื่อคืนมันผิดเพี้ยนไป ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเปลี่ยนตัว วิธีการที่เอาคนนั้นมาเล่นตรงนี้ เอาคนนี้ไปเล่นตรงนั้น ผมว่ามันเป็นวิธีการที่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ว่าเข้าใจได้มันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของอาร์เน สล็อตนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรุก ผมว่าหลายคนไม่ได้ห่วงเรื่องของเกมรุก ผมว่าเกมรุกเรายอดเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็ไปในทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าซีซั่นนี้เราจะปล่อยให้ วิธีการมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ นั่นคือใครยิงเรามาเท่าไหร่ แล้วเราไปยิงให้เยอะกว่า ผมว่าอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ safe เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องมีคนที่ ในเรื่องของตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟผมมองว่ายังคงต้องมีอีกคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่สามารถลงมาแล้วเปลี่ยนแปลงได้ช่วยได้เลยเลโอดี้ยังเป็นอนาคต ผมเชื่อว่าโอเคมันช่วยได้แหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้สามารถช่วยทีมได้แบบ 100%ขนาดนั้น แต่ว่าจุด เปลี่ยนหรือจุดสำคัญที่เราต้องปรับนั่นคือวิธีการว่าเราจะเปิดเกมรุกกันขนาดนี้เลยไหมเพราะจังหวะที่เสียประตู ไปย้อนดูได้เลย จังหวะโต้มานี่เหลือผู้เล่นเราไม่กี่คน แล้วเป็นการเสียบอลในจังหวะเล่นเกมรุก เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเกมรุกแบบนี้ก็ต้องเนียนกว่านี้ ต้องไม่เล่นยากโซบอสไซลูกแรกเล่นยากเกินไปจนผิดพลาด ลูกที่ 2 โมซาลาห์จ่ายแล้วก็ไม่ได้ดูจังหวะเพื่อนว่ามันถลำไปแล้วสุดท้ายก็เสียบอลแล้วก็นั่นแหละสุดท้ายมันวนมาที่เรื่องของวิธีการ ผมไม่ได้ไปโทษตัวบุคคล แต่ผมมองว่าวิธีการถ้าจะเล่นเกมรุกแบบนี้ต้องชัดเจนว่าเกมรับต้องเหลือผู้เล่นกี่คน เกมรุกต้องเล่นแบบไหนถึงจะไม่เสียบอลในจังหวะที่ไปอยู่ในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ แล้วสุดท้ายก็โดนโต้กลับมาแบบนั้นนะครับอ่ะนี่คือคร่าวๆในมุมมองหลังเกมวันนี้ก็แล้วกันโอ้โหร่ายยาวกันไป10กว่านาทีเลย ทนฟังกันหน่อยก็แล้วกัน แต่ถ้าใคร คิดว่าวันนี้เนี่ยมันตกหล่นตรงไหน อยากติชมตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แต่ว่าขอคอมเมนต์กันแบบเป็นเนื้อหาสาระเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็แล้วกันไม่เอาแบบโอ้โหเข้ามาด่าสาดเสียเทเสียนี่คือเกมแรกสุดท้ายผลลัพธ์จำไว้มันคือ3แต้มเพราะฉะนั้น ค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปมันเป็นเกมแรกอย่างน้อยๆมันเห็นความผิดพลาดในเกมแบบนี้แล้วยังชนะได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อไปก็แล้วกันสัปดาห์หน้า เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับแล้วก็หวังว่า ผลงานของเราจะ ยอดเยี่ยมกันไปแบบนี้เรื่อยๆก็แล้วกันค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปทีละจุดนะครับวันนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ